อ่าโอ้ยจุดแรก
บ่อหงส์นี่บ่อหงส์
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน โอ้โหสวยว่ะดูดิ โอ้ย
ไม้ดอกไม้
ดูดิ อุ้ยเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยดูดิ
แล้วยืนฝั่งนู้นแล้วก็ให้รักมันถ่ายภาพ
โอ้ย สวยอ่ะ
เฮ้ยถ่ายทุกดอกเลยอันนี้แก
โอ้ยดูดิ สดใสมากเลยอ่ะ
สวยกว่าสวนนั่นอีก
เออ โอ้ยนี่
อันนี้นี่นี่โอ้โหตีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปตรงนู้นกัน เอาต้องให้ไปไกลๆก่อน เออ สวยสวยสวย
ถ้าเรามารถประจำทางมันก็ใช่
ใช่ ลงแล้วก็ไปเลย นี่มีน้องกระต่ายด้วย โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะนั่งเลยนั่งเลย เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนเลย โอ้โห
กระต่ายหรือแครอท
โอ้โหดีมากเลยอ่ะ
แครอทน่าจะเป็นสีส้มเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไปก่อนก็คงจะเป็นแต่ตอนนี้มันโดนแดดเนี่ย
จุดแรกเลยเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับ
อ่ะมามามา
อ่า นั่งถ่ายรูปเลย